แม่นเผย Galaxy S25 Edge บางเพียง 5.84 มิลลิเมตรและมีราคาพอๆกับ S25 Plus มีข้อมูลเผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Galaxy S25 Edge ที่ลือกันว่าจะเปิดตัวในเดือนเมษายนนี้ โดยด้านดีไซน์เราได้เห็นไปบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีขนาดตัวเครื่องแบบตัวเลข ออกมาพร้อมกับราคาด้วยครับ โดย iUniverse Tipster ได้เผยว่า Galaxy S25 Edge จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 162 กรัม และบางเพียงแค่ 5.84 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ซึ่งบางกว่า Galaxy S25 ที่บางเพียงแค่ 7.2 มิลลิเมตรถึง 23%เลยทีเดียวครับ ส่วนเรื่องของราคาก็ยืนยันว่าจะเปิดตัวมาพอๆกับ Galaxy S25 Plus แม้ว่าจะยืนยันไม่ได้ว่าเท่ากันหรือไม่นั้น แต่คิดว่าเป็นแนวทางได้ว่า S25 Edge จะวางกลุ่มลูกค้าไว้ที่ระดับกลางของ Galaxy S25 Series ไม่ใช่รุ่นประหยัดแบบรุ่น FE นอกจากนี้ iUniverse ยังได้เผยอีกว่าขนาดหน้าจอของ Galaxy S25 Edge จะอยู่ที่ 6.65 นิ้ว และมีขอบหน้าจอที่บางแบบเดียวกันกับ S25 Ultra ซึ่งบางกว่า S25 Plus นั่นเองครับ ด้านสเปคที่เผยออกมาก่อนหน้านี้มีตามนี้ครับ ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite for Galaxy ให้แบตเตอรี่มาที่ 3,900 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 25 วัตต์ ให้กล้องหลังคู่เลนส์หลัก 200 ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ ultra wide 12 ล้านพิกเซล คาดว่า Galaxy S25 Edge จะวางจำหน่ายแบบจำนวนจำกัด ไม่ได้วางขายทั่วโลกแบบเดียวกันกับ S25 Series ปกติครับ